สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่เก้าธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือสองกับสี่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้านะ หกสองสี่ สองหกศูนย์ ห้า หกห้าเจ็ด หรือจะสี่ห้าเจ็ดก็ได้นะ แล้วก็ห้าสองเจ็ดเนาะ หรือเพื่อนๆจะจับหันเอาตรงนี้ก็ได้เลยสองสี่เจ็ด สองห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่ ง่ายๆสั้นๆเนะ จับคู่ก็สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ ง่ายๆ สั้นๆ นิดๆ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษตัวเด่นก็คือศูนย์กับสอง สี่กับห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า จับคู่ก็ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สอง เนาะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง หรือสอง สี่ ห้า ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี รัสเซียกับอังกฤษนี่มาแนวทางเดียวกันเด้อ ต่างกันเจ็ดกับศูนย์ ต่อไปเยอรมนีสามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า นะคะ สามหกศูนย์ เก้าหกสาม ห้าแปดสอง แล้วก็หกสามเจ็ดเนาะ จับคู่ก็สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม หกแปดแปดหก นะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ นี่อังกฤษกับรัสเซียมาแนวทางเดียวกันนะคะ ต่างกันเฉพาะ เยอรมนีเนาะ แต่ว่าห้านี่มาสามแนวทางเด้อ โชคดีทุกคนนะ เอาวงผิด ห้ามาสามแนวทางเนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ